สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 วันนี้ไปเอาของมาอีกแล้วนะ ก็คือซื้อนะบอกก่อนนะ ผมซื้อมาจากร้าน D Mobile นี่ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ ก็คือไป เรียกว่าอะไรไป search เจอแล้วก็ได้ราคาที่มันถูกอ่ะ อันนี้เห็นบอกว่า Welcome Member ด้วยฟรี 50 point เผื่อไปซื้อของในร้านเขามั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกัน 50 point ซื้ออะไรได้บ้างวะ ไม่รู้อะลองไปดูมันก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออะไร ผมไปซื้อกล้องติดรถยนต์นะครับ จริงๆของผมเคยมีอยู่แล้ว แล้วก็ จะเรียกว่าอะไร ผมอยากได้คุณภาพที่มันดีขึ้น ผมก็เลยซื้อตัวนี้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าปกติเนี่ย ตัวนี้มันราคามันอยู่ประมาณ เท่าไหร่1,800กว่าบาท1,800กว่าบาท คือเป็นกล้องที่ราคาดีมาก DDPAI ตัว Mini 2X คุณภาพชัดมากถ้าไปเทียบกับหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ แล้วราคาแบบไม่ถึง 2,000 เนี่ย แต่ผมบอกก่อน กดโค้ดส่วนลดอะไรก็แล้ว แต่ร้านส่วนใหญ่จะอยู่ประมาณ 1,200 กว่าบาทนะครับ แต่ว่าร้านนี้ผมแบบ เฮ้ยไม่มันถูกยังวะ ผมได้มา 908 บาทรวมส่ง ถูกจนแบบ เฮ้ย ไม่ถูกยังวะ นะ แต่กดดูเขาเรียกดูคนที่เขาซื้อแล้วว่า เฮ้ยว่าเขามีปัญหาอะไรไหม ก็ไม่มีนะ นี่ นะครับ DDPAI ตัว Mini 2X ให้เรามาบ้าง ผมบอกก่อนว่า มันมีสำนักดังรีวิวมาแล้วนะ เทียบชั้นกับราคากล้องที่ไม่เกิน 2,000 เนี่ย บอกเลยว่าตัวนี้กินขาดเบอร์หนึ่ง ที่สำคัญคือตัวกล้องใช้ super capacitor นะครับ ไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่บวมแน่นอนนะครับ ในกล่องให้อะไรมาบ้างเอาแรกก่อนอยู่ในซอง ก็จะมีเป็นพวกอะไหล่กาว อะไหล่กาวนะครับ แล้วก็มีแผ่นสุญญากาศนี่ให้มา 2 แผ่น นะครับ2แผ่น จริงๆ ตัดครึ่งก็ได้นะไม่ต้องใช้เต็มแผ่นเพราะว่าเดี๋ยวมันบังตัวกล้อง แล้วก็คู่มือ การใช้งาน แอปก็ไปดาวน์โหลด DDPAI มาได้นะครับ หน้าเป็นหมา มีลูกตาเดียวเป็นเลนส์กล้องนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ให้ สาย USB A ที่ นี่ด้านหนึ่งเป็น A ด้านหนึ่งเป็น C ความยาวนี่ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ เดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้ว่ากี่เมตร แต่ดูแล้วยาวอยู่ครับ ยาวอยู่ แล้วก็ให้ตัว นี้เอาเลย 12 โวลต์ <coughs> car charger DDPAI ตัวนี้ 5 โวลต์ 2.4 แอมป์ ไม่เยอะ ก็คือใช้ขำๆอันนี้ถ้าถามผมนะ ชาร์จโทรศัพท์มันก็อยากจะเข้า อันนี้คือไว้ใช้กับกล้องนะครับ แล้วก็พระเอกของเรา งานวัสดุคือดูดีเลยนี่ มีปุ่มเดียวนะนี่มีปุ่มเดียวแล้วก็ใส่ micro SD card ตรงนี้ ผมก็ใส่ไป 128 กิก นะใส่ตรงนี้นะ แล้วก็มีปุ่มมีตรงนี้จะมี Type C นะครับ ตรงนี้เป็นแถบกาวติดเข้าไป แล้วมีปุ่มไว้ record มันมีบลูทูธด้วยเวลาค้นหามันก็เลยจะค้นหาง่ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้หน้าเลนส์มีฝาปิดมาก่อน มีสวิตช์ มีตัวติ๊กเกอร์ปิดมาเดี๋ยวผมลอกออกนี่หน้าตาแบบนี้ อันนี้ก็ลอกกาวออกไปติดเดี๋ยวเราไปติดที่รถเราว่ากันอีกทีแต่ผมบอกแล้วมันชัดมากๆอันนี้มีคนรีวิวเยอะแล้ว ช่องดังก็รีวิวไปแล้วนะครับไมโครโฟนบันทึกเสียงได้อะไรได้ นะครับกล้องก็หมุนแบบนี้ คืองานดูดีเลยจริง ตามสไตล์ DDPAI work อะ แล้วก็เป็นภาษาไทยด้วยนะมันพูดภาษาไทยด้วยมี ADAS ด้วยนะประเภทแบบรถขับไปข้างหน้าแล้วก็มันก็เตือนว่ารถขับไปข้างหน้าแล้วก็คือหมายถึงรถที่อยู่หน้าเราอ่ะบางทีเราอาจจะเล่นมือถือเพลินๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปดูตอนติดตั้งแล้วว่ากันผมลืมบอกไปอีกชิ้นหนึ่ง <laughs> มันมีไม้แคะนี่ไม้งัด ให้เราสอดสายได้นะครับเนี่ยคือจะใช้ด้านนี้ก็ได้ใช้ด้านนี้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับจริงๆตอนผมซื้อ70ไมล์ก็มีอันนี้DDPAIก็มีเหมือนกัน มันต้องใช้นะเพราะไม่งั้นมันยัดเข้าไปตามร่องอะไรลำบากอันนี้ถือว่า work เดี๋ยวดูตอนติดตั้งอ่ะก็จะเห็นเลยว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวที่ช่วยเราติดตั้งง่ายขึ้นครับมาเริ่มติดตั้งกันผมจะติดตั้งเข้าบริเวณนี้ เพราะผมว่ามุมนี้มันไม่เกะกะแล้วก็มันก็ไม่ต้องติดกับกระจก นะน่าจะเป็นประมาณนี้เห็นไหม ง่ายๆแล้วก็สวยงามนะครับแล้วเราก็จะได้ operate กล้องที่ง่ายด้วยเพราะว่ามันอยู่ในมุมที่เราสัมผัสได้ตลอดเวลา นะเดี๋ยวผมจะติดเข้าไป อ่ะโอเคเล็งนิดหนึ่งว่ามันตรงนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะโอ เค แล้วเราก็ทำแบบมืดซะด้วยแล้วเพราะข้างนอกฝนมันตกครับ ผมดูก่อน จริงๆแล้วอ่ะ ตรงไม่ตรงก็เอา ต่อแอป แล้วก็เทสดูว่า ภาพเป็นไงเดี๋ยวผมเช็คก่อนตอนนี้ยังไม่ได้ยึดแน่นมากนะ เดี๋ยวเอาแอปมือถือมาต่อเข้าไปด้วยจะได้รู้ว่า ตรงไม่ตรงไง ตอนนี้เนี่ยผม config ตัวกล้องแล้วนะก็เลยมาลองดูมุมมองมันได้หรือยังนะ เราปรับเอานะครับนี่ ประมาณนี้แต่ผมว่ามันต้องขึ้นไปหน่อย นี่ ให้เห็นหน้ารถนิดนึง น่าจะประมาณนี้นะครับตัวกล้องมันอาจจะเบี่ยงมาทางซ้ายนิดนึง แต่ไม่เป็นไร ผมหันก็ไอตัวกล้องเนี่ยชดเชยไปนิดนึงเหมือนกันนะครับ อ่ะถ้าอย่างนี้เรียบร้อยเราเดี๋ยวเราจะไล่สายซึ่งสายเนี่ยผมจะอ้อมขึ้นไปตรงนี้ เราจะใช้ตัว ที่เขาให้มาคืออันนี้ที่ยึด นะครับผมถือว่ามันไม่น่าเกลียดอะเก็บสายเข้าไป ในบริเวณนี้นี่เข้าไปเลย ยัดเข้าไปเลยเนี่ยมันยัดได้อยู่แล้วนะตรงเนี้ยเนี่ยยัดเข้าไป เนี่ยปึ๊บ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 เข้าไปเอง ไม่ได้ยากอะไรเพราะตรงนี้มันนิ่มๆอ่ะ ใช่ไหมเราก็อ้อมมาตรงนี้ได้ละ สายก็เก็บมาหลังกระจกพอดีไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยจริง นี่เข้าไปแล้ว ง่ายมากตัวที่เขาให้มาถือว่ามีประโยชน์นะ ไอ้ตัวเนี้ยเก็บไว้เอาไว้ใช้งานในอนาคตนะครับเราไล่สายกันต่อมา เดี๋ยวผมถอดตัวไอ้นี้ก่อน ตัวแจ็คไฟก่อนเพราะว่าเราจะต้องอ้อมสายกันเนาะ แล้วก็เนี่ยไล่สายไปเรื่อยๆครับเนี่ยยัดเข้าไป มันก็จะแบบเนียนๆสวยงาม เนี่ยยัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาด้านป้านก็ได้เพราะว่า พอแหลมๆแล้วมันยัดไม่เข้า อันนี้ นะ อันนี้ก็ยัดเข้าไป ปึ๊บปึ๊บแทงแทงแทงเข้าไป ปึ๊บปึ๊บนะ ไม่ยากตรงนี้เราก็อ้อม ตรงนี้ งัดตรงนี้ขึ้นมานิดนึง นะแล้วก็สายเสียบเข้าไป นี่แทงเข้าไป แค่นี้เอง นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็อ้อมตัวยาง มีงัดเพิ่มนิดนึงมันจะได้ยัดเข้าไปง่ายๆจากนั้นเรามาไล่ตรงนี้ต่อ อาจจะงัดตรงนี้นิดนึง ให้ยางเพเยอมาหน่อย นี่แล้วเราก็มือไล่กันเลยก็ได้ ง่ายอยู่แล้ว เห็นไหมเนี่ยเข้าไปแล้ว ลุยสักนิดนึง ไม่ต้องไปจ้างร้านก็ได้มันไม่กี่ตังค์ยกเว้นกล้องหลังอ่ะถ้าจะติดอ่ะมันจะเรื่องมากนิดนึง เห็นไหมเนี่ยผมก็ไล่มานี่แล้ว แป๊บเดียวเองเห็นนะ เนี่ยเอาไม้ช่วยงัดนิดนึง แล้วก็ไล่ แค่นี้เองเนี่ยมันลงมานี่แล้วเห็นไหมมาแล้วมาอยู่นี่แล้วแล้วผมก็เอาสายหดเข้าไปตรงนี้นี่ แอบเข้าไปตามช่อง ถ้าอย่างเงี้ยบอกเลยไม่ยากแล้วนะ ที่เหลือก็คือแบบเราเก็บสายไปข้างในไม่รู้กล้องเห็นป่ะนะ ผมจะไปอ้อมอยู่ใต้พรม เนี่ยยึดเข้าไปใต้พรม เพราะว่าเราจะอ้อมมาเพื่อจะมาเสียบสายตรงกลาง แล้วก็เพเยยตรงคอนโซลกลางขึ้นมานิดนึงเนี่ยตรงเนี้ย ไม่รู้เห็นไหม เห็นไหมเนี่ยก็อ้อมมานี่แหละ แล้วเดี๋ยวถ้าสายมันยาวไปเราก็ค่อยมาเก็บ แต่ผมว่ามันพอดีนะ เนี่ย พอดีเลย เนี่ยร้อยแล้วเนี่ย สายก็โผล่มา นิดเดียว ผมก็แค่เอาสายเนี่ยเสียบ กับ USB-A ที่ ผมทำพอร์ตไว้แล้ว
รถคันหน้าเริ่มขยับแล้ว
สารพัดเลย นี่แล้วเขาปล่อยออกมาแล้วเห็นไหม งานนี้ล้อรถผมไม่รอดแน่โอ้ยแต่ละตัวอ้วนๆนั่นเลยนะ <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับ ฟังก์ชันที่มันช่วยแจ้งเตือนว่ารถคันหน้าขยับแล้วเนี่ยมันก็ดีนะสำหรับชีวิตคนเมืองนะครับ ที่แบบบางทีเราเล่นมือถือแล้วรถคันหน้าเขาขยับ จะได้ไม่มีใครมาบีบแตรไล่เราให้เราตกใจอะไรอย่างเงี้ย โดยรวมผมว่ามันมองเห็นป้ายทะเบียน แล้วก็มุมมองข้างหน้าเนี่ยถือว่ากว้างใช้ได้ครับ มันอาจจะไม่ได้กว้างมากที่สุด แต่ผมว่ามันแค่ข้างหน้านี่ก็ถือว่าเห็นชัดแล้วนะ ทั้งช่วงโพเพช่วงเย็นช่วงกลางวันอะไรเนี้ย ผมว่ามันอ่านป้ายทะเบียนได้ เป็นอะไรที่โอเคเลยนะครับ แล้วก็ รายละเอียดพวกนี้เนี่ยได้มาผมว่าครบในราคาที่แบบนั่นแหละที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วว่าผมได้ในโปรโมชั่นมาแค่ไม่ถึงพัน คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม และที่สำคัญมันเป็น High Capacitor มันทนความร้อนได้เวลาที่มันอยู่บนหน้ากระจกรถเรา
เป็นไงครับเพื่อนๆหลังจากดูไปแล้ว work ไหม DDPAI อันนี้คือพูดเลย <laughs> จริงๆติดตั้งไปแล้วถูกป่ะ แต่ผมลองเล่นแล้วไงว่ามันโอเค ไม่ใช่ว่าแบบแหมมาพูดตอนนี้ คือภาพมันชัดแล้วก็ค่อนข้างเคลียร์ นะครับ เสียงก็ไมโครโฟนก็ถือว่าดีนะครับ แล้วราคาคือแบบ บ้าบอผมได้มาถูกอะที่ผมบอกผมได้มา908 บาทอะร้านอื่นมันคือ 1,200อะถูกปะ ที่ผมได้มา908 บาทรวมส่งอะผมกดโค้ดร้านอื่นยังไงก็ได้แค่ 1,200 เพราะฉะนั้น มันถูกมากอะเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อจากไหนนะครับ ดูที่ตะกร้าได้ ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ บอกเลยว่าราคามันถูกจริง ซื้อติดไว้นะกันเหนียวนะ ใครที่ยังไม่มีผมบอกก่อนนะ เดี๋ยวนี้พวกกล้องติดรถยนต์อะมันเป็นส่วนลดของการทำประกันภัยได้ด้วย นะครับ แล้วก็เหตุฉุกเฉินผมยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเขาอยากให้เกิด มีติดรถไว้ดีกว่า เพราะไม่งั้นมันเถียงกันไม่จบนะครับ แต่อาจจะมีบางคนบอกเอยอยากได้กล้องหลังด้วย อันนี้ก็แล้วแต่ในเซ็ตมีกล้องหลังที่คุณอยากจะเพิ่มก็ได้นะครับ DDPAI ก็มีเหมือนกันเลยจะซื้อ 70 ไมล์ก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไปดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์แชร์กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อๆจะได้ทราบว่าผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปละสวัสดีครับ